สวัสดีครับสวัสดี FC กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เหตุการณ์เดจาวูที่ มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีก สิ่งที่คุณเคยได้เห็นคุณคุ้นเคย ก็จะเกิดขึ้นซ้ำอีก มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ โซนล่างไปถึงข้างบนนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางของ Eka Channel อย่าลืม support ช่องทางนี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ไปดูกันที่เหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้น เหตุการณ์แรกครับ นั่นคือทีมน้องใหม่ กอดคอกันแน่น ร่วงหล่นสู่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ ตอนนี้นะครับน้องใหม่ ของพรีเมียร์ลีก3ทีม ที่เลื่อนชั้นกันมาพร้อมกัน เลสเตอร์อิปสวิช เซาท์แฮมป์ตัน กำลังจะ ร่วงหล่นไปเล่นในลีกรองพร้อมกันครับ และถ้าเกิดขึ้น จะเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้น2ซีซั่นติด คุณจำเหตุการณ์ในซีซั่นที่แล้วได้ไหม ซีซั่นที่แล้ว3ทีมน้องใหม่ ทั้งลูตันทาวน์เบอร์ลี่เชฟยู3ทีมนี้ เคยสร้างเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ยมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกได้ว่า มันมีหือมีอือไว้โดยเฉพาะอันลูตัน รวมถึงเบอร์ลี่ในบางเกม นะครับแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาเหล่านั้นแพ้ให้กับแรงเสียดทานที่มันหนักหน่วงเหลือเกินบนเวทีพรีเมียร์ลีกทำแต้มกันไม่ถึง30คะแนนลูตันได้เพียง26เบอร์ลี่24และเชฟยู16เท่านั้นนะครับ นี่เป็นเรื่องที่แบบ มาตรฐานแชมเปี้ยนชิพ ยัง ห่างไกลจากพรีเมียร์ลีกเหมือนกันถ้าคุณขึ้นมาแล้วเนี่ยและคุณไม่เสริมไม่ซื้อ ไม่ระดมตัวผู้เล่นระดับคุณภาพโอกาสที่คุณจะอยู่รอดปลอดภัยเนี่ย ค่อนข้างยาก เชฟยูน่าจะเป็นซอนตันในวันนี้เซาในนาทีนี้เนี่ยแต้มต่ำมากแล้วมีโอกาสจะไม่ถึง16คะแนนเหมือนเชฟยูทำได้ด้วยเพราะว่าดูเหมือนฟอร์มการเล่นทิ้งแล้วนะครับโยนผ้าขาวลงกลางเวทีในขณะที่อิปสวิช กับเลสเตอร์ กำลังจะเป็นเหมือนลูตันแล้วก็เบอร์ลี่ที่เล่นได้แบบ มันแพ้เยอะเกินไป เสียประตูง่ายเกินไป แนวรุกก็ทื่อเกินไป แล้วใจก็ไม่นิ่งพอ แล้วด้วยคุณภาพของตัวนักเตะ ก็เป็นตัวสะท้อนเห็นถึงว่า หลายๆคน ยังไม่ดีพอ สำหรับเวทีพรีเมียร์ลีก แล้วตอนนี้คุณเห็นไหมครับ ทั้งเลสเตอร์ทั้งอิปสวิช แพ้มากกว่าชนะ อย่างเลสเตอร์เนี่ย13 นัดที่รุสฟานิสรอยคุมชนะแค่2เกมเท่านั้น มันจะไปอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างไร แล้วทั้งเลสเตอร์กับอิปสวิชก็เสียประตูเยอะมากนะครับรวมถึงตอนนี้ทั้งเลสเตอร์กับอิปสวิชเนี่ยมีแต้มเพียง17คะแนน จาก27เกม ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่มันต่ำผมกลัวว่าในช่วงโปรแกรมที่เหลือเนี่ยทั้งเลสเตอร์กับทั้งอิปสวิช จะ ทำคะแนนได้ไม่ถึง30แต้ม นะครับไม่ได้เป็นภาพที่เราเคยเห็นกันมาแล้วจากซีซั่นก่อนลูตันเบอร์ลี่เชฟยู ไม่ดีพอ มาตรฐานไม่ถึง และตอนนี้เป็นเลสเตอร์อิปสวิชเซาท์แฮมป์ตันมันเป็นภาพเดียวกันเลยมันคุ้นเคยเหลือเกินนะครับเหมือนเคยเห็นกันมาแล้วเมื่อฤดูกาลก่อน ตรงนี้มันบอกอะไรกับเราบ้าง คำตอบก็คือมันบอกว่ามาตรฐาน ของพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพ มันค่อยๆห่างขึ้นห่างขึ้นห่างไกลออกไปมากขึ้นทุกที เพราะว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายๆทีมต้องการอยู่ สถานะตรงนั้น พวกเขารู้ว่ามันมีรายได้มหาศาล นะครับทั้งเรื่องของสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาทั้งเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆรอบด้านรวมถึงลิขสิทธิ์ทีวีและถ้าคุณได้ไปเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีก คุณก็จะโกยรายได้แบบมหาศาลแบบไม่อั้นเลย แบบอื้อซ่ามากนะครับ ส่วนทีมแชมเปี้ยนชิพ คุณต้องเก่งจริงเจ๋งจริงแกร่งจริงในเวลาที่คุณขึ้นมาถ้าคุณอยากจะอยู่รอดปลอดภัยแบบยาวๆ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะครับนี่คือข้อแรก ที่ เรากำลังจับตาว่าอาจจะเหมือนซีซั่นที่แล้ว ทีนี้มาดูข้อที่2นะครับ นั่นคือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถูกมองว่าเป็นทีมที่ยังคงย่ำอยู่กับที่ แม้ว่าในช่วงสัก 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมามันจะเห็นได้ว่าโอเคแมนยูเริ่มมีหือมีอือนะเริ่มแบบมีติด top4 นะจำกันได้ไหมครับว่าติด top4 ในปีไหนครั้งล่าสุดที่แมนยูนะครับติด top4 เนี่ย คือซีซั่น 2022-2023 นะครับปีนั้นแมนยูจบอันดับ 3 ได้ 75 คะแนนนะครับถือว่าแฟนผีโอเคเว้ยเฮ้ย สัญญาณบวกเว้ยเฮ้ยอย่างน้อยๆกูต้องเป็นขาประจำในแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ แต่ปีถัดมามาตรฐานไม่เหมือนเดิม ต่อให้ว่ากุนซือคนก่อนนะครับ ทำให้ทีมคว้าแชมป์ได้ แต่ในภาพรวมเนี่ยมันยังเป็นภาพรวมที่น่าผิดหวัง พอเปลี่ยนมือมาเป็นคนปัจจุบันรูเบน อาโมริมนะครับเปลี่ยนมาแล้วกี่นัด ถามว่าในภาพรวมเนี่ยคุณประทับใจอะไรบ้าง มีส่วนไหนที่ทำให้คุณประทับใจบ้างสำหรับแฟนผี ผมว่ามันน้อยมากนะครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยสุดๆเลยนะครับ เปลี่ยนแล้วยังไม่ดีขึ้น แล้วคำถามต่อมาคือ พอมันเป็นแบบเนี้ยเรื่อยๆ ซ้ำๆ ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นไปตามคาดหวังเนี่ย ความเชื่อมั่น แรงศรัทธา ความตั้งใจของตัวนักเตะ ที่ทำงานร่วมกับทางด้านของรูเบน อโมริมเนี่ย มันเต็มร้อยไหม นะครับ คุณยังเชื่อในระบบ เชื่อใน process ของรูเบน อโมริมหรือเปล่า อันนี้มันน่าสนใจมาก มันเป็นการตั้งคำถามจากสื่อ คือกลัวว่าถ้าในช่วงโปรแกรมที่เหลือแมนยูยังแบบสลับสับเปลี่ยนแพ้ชนะแพ้ชนะ บางเกมชนะแบบไม่ประทับใจ เกมรับยังมีปัญหา เกมแดนกลางยังขาด ผู้เล่นคุณภาพเชิงลึกข้างหน้า ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ถือสากกระเบือลงสนามด้วย ทั้งฮอยลุนทั้งเซิร์กเซ่ แล้วมันจะไปมีความเชื่อมั่นยังไงนะครับในภาพรวม ดังนั้นสื่ออังกฤษบอกว่ามันก็เป็นภาพเดิมๆ ภาพที่เราคุ้นเคยกันมาหลายปีหลายซีซั่น นับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันลงจากเก้าอี้ตัวนั้นทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมสำหรับทางแมนยูเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ารูเบน อโมริมจะเป็นคนที่ใช่ไหมนะครับมือถึงหรือเปล่าบารมีถึงหรือเปล่า เพราะว่าคุมทีมทีมนี้เนี่ย คุณต้องมีทั้งฝีไม้ลายมือ พระเดชพระคุณ เก๋าประสบการณ์ ต้องเอาทีมนี้ให้อยู่ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนที่ใช่ไหม แต่ถ้ายังไม่ใช่ล่ะ จะเปลี่ยนแล้วจะเป็นใคร แล้วต้องรออีกกี่ปี มันก็เลยเป็นภาพที่เป็นความคุ้นเคยของบรรดาแฟนๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่มองว่าแมนยูอยู่ในช่วงตกต่ำอยู่ในช่วงยังไม่ฟื้น ยังฟุบอยู่ยังย่ำอยู่กับที่ นะครับ ก็ เห็นใจแฟนผีนะ แล้วก็ผมเองก็เอาใจช่วยแฟนผีเช่นกัน ให้ทีมรักของคุณกลับมายืนหยัดบนสองขาของตัวเองอย่างมั่นคง แล้วเดินไปข้างหน้าในทิศทางที่มันถูกต้องจริงๆ แต่ไม่รู้จะเป็นปีไหนนะครับ ซีซั่นไหน ไม่สามารถตอบได้นะครับ ประเด็นที่ 3 ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน รอดตายอีกแล้ว เป็นทีมไดโนเสาร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับ อยู่ยงคงกระพันบนลีกสูงสุดของลีกอังกฤษเนี่ย ยาวนานมากนะครับ นับตั้งแต่ปี 1954 เลย ถามว่านานไหมนานสิ ปีนั้นผมยังไม่เกิดเลยนะครับ แล้ว ไม่เคยตกชั้น อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยมันร่อแร่ว่ะ มันแบบต้องใช้สายออกซิเจนช่วยหายใจว่ะ หรือว่ายืมจมูกคนอื่นหายใจมันเคยมี ในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดคุณจำได้ไหม ชนะในนัดรองสุดท้ายรอดตายเลยโดยทันที หรือจะเป็นในยุคของชอนไดส์เอง ก็ต้องมาเอาชนะบอร์นมัธในเกมสุดท้าย เพื่อที่จะรอดตาย ปีนี้นะครับ 32 คะแนน จาก 27 เกม 27 เกม ชนะ 7 เสมอ 11 แพ้ 9 เก็บได้ 32 นะครับ แม้ว่า 32 คะแนนนี้ตามทฤษฎียังไม่รอดนะครับ เพราะว่าค่าเฉลี่ยจนถึงในวันนี้เนี่ย จากที่เคย 42 แต้มรอด 40 แต้มรอด ตอนนี้จะเป็นประมาณ 38 ดังนั้นถ้ามองถึงค่าเฉลี่ยในตอนนี้ everton ต้องการอีก 6 คะแนน แต่เมื่อดูจากฟอร์มการเล่นของ everton ในยุคของเดวิดมอยส์นะครับ ไม่แพ้ใครมา 7 เกมติดต่อกันในลีกนะ ชนะสเปอร์ ชนะไบรตัน ชนะเลสเตอร์ เจ้าลิเวอร์พูล ชนะคริสตัลพาเลส เจ้าแมนยู ตีเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 7 นัดหลังไร้พ่าย ชนะ 4 เสมอ 3 ถือว่าทรงการเล่นดีมากนะครับ ก็หลายคนมองไม่ตกชั้นบอก everton ตอนนี้ไม่ต้องคิดถึงในเรื่องของแชมเปี้ยนชิพเลย มองไปข้างหน้าจะจบอันดับที่เท่าไหร่ อันดับไหนดีที่สุด แล้วเริ่มต้นใหม่ในซีซั่นต่อไปนะครับ ถ้ามองถึง การทำงานของเดวิดมอยส์มองถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นที่แน่วแน่มากขึ้นของกลุ่มนักเตะ รวมถึงการ connect กันระหว่างตัวกุนซือนักเตะ และก็แฟนบอล รวมถึงวิสัยทัศน์การทำงานการบริหารของกลุ่มฟรีดกินกรุ๊ปกลุ่มใหม่ ที่ต้องการที่จะทำให้ everton ฟื้นคืนชีพจริงๆ แบบเต็มตัวนะครับ เป็น everton ที่สามารถที่จะ อยู่ข้างบน top 10 นะครับ ลุ้นพื้นที่ยุโรปได้เหมือนที่เคยทำมาในยุคของเดวิดมอยส์เวอร์ชันแรกนะครับ รวมถึงตัวนักเตะที่จะไม่ถูกขายบรรดาตัวหลักที่จะถูกขายเพื่อแลกกับเงินนะครับ เมื่อสถานะการเงินมันมั่นคง หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นดังนั้น นับจากนี้เป็นต้นไปอาจจะไม่มีคำว่าหนีตกชั้นกับ everton แล้ว ไม่รู้จะเป็นไปแบบนั้นหรือเปล่า แต่แฟนบอลทอฟฟี่ก็ คาดหวังว่า เรื่องตกชั้นจะไม่ใช่เรื่องของ everton แล้วนะครับ ทีนี้ไปดูประเด็นที่ 4 พื้นที่ top 4 ไม่ใช่เรื่องของทีม Big Six 3 ซีซั่นติดใช่หรือไม่ Big Six ในนาทีนี้ยังคงหมายถึงใครครับ หงแดงลิเวอร์พูลปืนใหญ่อาร์เซนอลเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สิงโตน้ำเงินครามเชลซี ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แม้จะมีคนแบบ เฮ้ยพี่ปีศาจแดงอย่าไปนับ แต่สื่ออังกฤษเขายังนับ ผมก็เลยต้องนับ Big Six คือ 6 ทีมนี้ แต่เรื่องของ top 4 ในปีนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องของ Big Six เป็น 3 ซีซั่นติด คุณจำได้ไหม 2 ซีซั่นที่แล้ว ทีมไหนโผล่ขึ้นมาและยึดพื้นที่ทำเลทองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของทางเอ็ดดี้ฮาวปีนั้นนิวคาสเซิลจบอันดับที่ 4 มี 71 คะแนนนำหน้าเหนือชนะลิเวอร์พูลสเปอร์และเชลซีนะครับ ปีต่อมาแอสตันวิลล่า ได้กลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีสำหรับถ้วยใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ พวกเขาได้อันดับที่ 4 38 เกมชนะ 20 แพ้ 10 ได้ 68 คะแนนนะครับ ชนะทั้งท็อตแนมเชลซีและแน่นอนแมนยู นะครับทั้งที่ในช่วง 5 เกมหลังสุดก่อนจบซีซั่น แอสตันวิลล่านี่คือแบบโอ้โหแผ่วอย่างรุนแรงไม่ชนะใครถึง 4 เกมสุดท้ายแต่ทั้งท็อตแนมเชลซีทำอะไรวิลล่าไม่ได้ ก็เลยต้องไปเล่นฟุตบอลถ้วยเล็กนะครับส่วนปีนี้เป็นปีที่เฮ้ยหรือว่าเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ อดีตแชมป์ยูโรเปียนคัพยุค 80 เนี่ยจะได้สิทธิ์ตรงนี้เพราะว่าปัจจุบันเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ยังคงสถานะอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกนะครับ นำหน้าเหนือทั้งซิตี้ทั้งเชลซีและแน่นอนสเปอร์กับแมนยูไม่ต้องไปนับนะครับดังนั้นถ้าหากว่าเจ้าป่าสามารถยึด top4 ได้ นั่นหมายความว่า แมนซิตี้หรือเชลซีจะหลุด นะครับถ้าเจ้าป่าทำได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ big surprise มากแล้วพวกเขาก็มีโอกาสทำได้นะครับยังไม่ได้ถูกกูรู commentator สื่ออังกฤษปัดตกจากสารบบในการลุ้น top 4นะครับยังไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับยังเชื่อว่า Forest ก็มีสิทธิ์พอๆกับทางด้านของ City และก็เชลซีเช่นกันอยู่ที่ว่าการยืนระยะ ถ้า Forest จบ top 4 ได้มันคือ3ซีซั่นติด ที่ top 4 ไม่ใช่เรื่องของ Big Six อีกแล้วครับ นั่น บอกอะไรเราบอกว่าทุกทีม พร้อมที่จะทลายกำแพง Big Six ของพรีเมียร์ลีกได้ทุกเวลา แล้วก็ไปปิดท้ายประเด็นสุดท้ายนะครับ ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลอาจจะเกิดเดจาวูเกิดขึ้น นั่นก็คือคุณย้อนกลับไปนะ ซีซั่น 2019-2020 นั่นคือซีซั่นครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุด ที่ลิเวอร์พูลประกาศศักดา เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศอังกฤษ ยึดแชมป์พรีเมียร์ลีกมาจากแมนซิตี้ เป็นปีที่ลิเวอร์พูล ครองแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่เป๊ปเองก็แบบ ลิเวอร์พูลนี่มันเป็นคู่แข่งที่น่ารำคาญแต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่า บรรยากาศรอบด้านมันเหงามากมันหดหู่มากเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์โคโรนาไวรัสทุกคนคงจำกันได้นะครับเป็นการฉลองแชมป์ที่แฟนบอลไม่สามารถเข้ามาอยู่ใกล้ๆตัวนักเตะของลิเวอร์พูลเลยนะครับต้องเห็นผ่านทางจอทีวีบนหน้าโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ ในปีนั้นที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับสำหรับซีซั่น 2019-2020 ปืนใหญ่อาร์เซนอลแสดงสปิริตที่ยอดเยี่ยมนะครับตั้งแถวให้เกียรติปรบมือ ให้กับแข้งลิเวอร์พูลสำหรับทีมแชมเปี้ยนทีมล่าสุด ก่อนลงสนามที่เจอกันแล้วในวันนั้น ที่พวกเขา2ทีมเนี่ยทั้งปืนทั้งหงเจอกันมันดันกลายเป็น นัดที่36ของซีซั่น นั่นหมายความว่าเอ๊ะ หรือว่า ในนัดที่36ซีซั่นนี้ ที่ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเจอกัน อาร์เซนอลอาจจะต้องทำแบบนั้นเหมือนซีซั่นนู้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนเนี้ยในโปรแกรมที่เหลือเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้ามองถึงตามหลักการนะครับหงแดงจะต้องการอยู่ 21 คะแนน จากโปรแกรมที่เหลือนะถ้า 21 คะแนนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมี 88 แต้มในมือ ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เลย เพราะว่าเต็มที่ที่สุดของอาร์เซนอลคือ 87 แต้มมันจะขาด หมายความว่าอีก 7 นัดข้างหน้า ของลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าเก็บแต้ม 3 คะแนนได้ทั้งหมด ก็จะทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ทันที แล้วมันตรงเป๊ะ กับในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลด้วยแต่มันอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ถ้าหากว่าอาร์เซนอล บนเส้นทางต่อไป หลุดเอง ทำแต้มหล่นเองนะครับแต่มันอาจจะเป็นเดจาวูที่แฟนหงบอกว่าเกิดขึ้นก็โอเคนะ แต่สำหรับแฟนปืนแบบไม่อยากเลยอ่ะคือต้องมายืนปรบมือตั้งแถวให้เกียรติแต่มันคือเรื่องของสปิริต ถ้ามันถึงวันนั้นจริงๆผมเชื่อว่าอาร์เตต้าก็ทำ ทีมงานของอาร์เตต้าก็ทำนักเตะของปืนใหญ่ก็ทำมันเป็นสปิริตที่ยอดเยี่ยมเป็นสปิริตน้ำใจแห่งความเป็นนักกีฬานะครับทุกทีมทำยกเว้นผู้เล่นบางคนอาจจะไม่ทำก่อนหน้านี้ก็มีอดีตวันก็มี case study อยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นคนนั้นที่ชื่อว่าแบร์โนซิลวาที่ไม่ยอมปรบมือในมือถือแก้วอีกมือหนึ่งก็เอาไว้ข้างๆตัวนะครับประมาณนี้นั่นคือประเด็นที่เฮ้ย สามารถเรียกเดจาวูก็ได้นะครับคุณอยากจะเติมอะไรอีกส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ